อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่วงความรู้คู่ช่อง อี พี ห้า นั่นเองค่ะทุกคน เออ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเดินทางกันมาไกลมากนะคะ ถึง อี พี ห้า แล้วนะคะ ทุกคนว่าเดินทางไกลอะไร ฉันรู้นะว่าเธอโป๊ะแตกนะคะ ว่าอัดคลิปวันเดียวกันนะคะทุกคน <laughs> นะ เอ้า เราก็ต้องทำอะไรให้เสร็จๆนะคะทุกคน เพื่อที่จะแบบตัดได้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่านะคะ ในส่วนของการแปลมิตามะจะรวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งมา แล้วก็ในตัวเกมด้วยนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษแปลเองด้วย แล้วก็เอาของคนอื่นมา adapt นะคะ เรียบเรียงใหม่ให้มันเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าดูเป็น inspiration นะคะทุกคน เออ แล้วก็ให้คนในกลุ่มดูนะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้นะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้ก็จะมาในส่วนของเซตต้านสถานะนะคะ อินดูมากเลยอะ ต้านสถานะมีสามอันนะทุกคน <laughs> น้อยมากเลยเนาะ สงสารมาก ก็อย่างที่อันแรกนะคะ กล่องโมเรลนะคะ บวกต้าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะมาสถานะอีกแล้วทุกคน โอ้ my god กล่องโมเรลนะคะ เป็นกล่องสถานะ เมื่อสร้างความเสียหายมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกแม่นยำ ที่จะสร้างสถานะมึนงง ใบ้ แช่แข็ง ลดฟื้นฟู สี่สิบ หรือสับสนแก่เป้าหมายนะคะ แบบสุ่มเป็นเวลาหนึ่งเทิร์น นั่นเอง ก็โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเดียวกับสับสนเลยนะ แต่ว่ามันจะสุ่มติดนะคะ ก็คือข้อดีคือมันทำให้แบบสมมติถ้าเราติดมึนงงก็โอเคนะ เพราะว่ามึนงงของแท้มันติดแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่แช่แข็งก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ นะคะ ก็โอเค แล้วก็ได้ลดฟื้นฟูมาด้วยนะคะ เป็นสายมิสมาธิศาสตร์สถานะนะคะ หวังผลได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าติดได้ก็ค่อนข้างดีนะคะ แถมมีต้านให้ด้วยนะคะ ถือว่าเคาน์เตอร์กันและกันได้ดีนะคะ ก็ประมาณนี้มั้ง นางก็ไม่ค่อยได้ใช้ทุกคน ถ้าจะใส่ ถ้าคิดว่าในทีมจะเล่นสถานะจริงๆนะ ไปใส่มิโกะหรือสับสนจะโอเคกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็หวัง ก็แบบ เออ ถ้าสุ่มมาติดก็โอเค ก็ใส่โมเดลก็มันดีเหมือนกัน ถ้าใส่ให้หลายฮิตก็โอเคนะคะ เพราะว่าแต่ละฮิตจะแยกกันนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกไปเรื่อยๆนะคะ สี่ฮิต แล้วแต่ว่าจะติดอะไรก็ว่ากันไป อ่ามาในส่วนของฮันกอนโคนะคะ อุ๊ยไม่ใช่สามอันสิมีสี่อันไว้ขอโทษเป็นรถ เป็นรถของน้องนะคะ อันที่สองเนาะก็ฮันกอนโคนะคะ ก็เป็นมิตามะสายสถานะอีกแล้วนะคะ เมื่อได้รับความเสียหายเนาะตัวที่ใส่นะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกแม่นยำที่จะสร้างสถานะมึนงงเป็นเวลาหนึ่ง turn นะคะ แก่ผู้ที่โจมตีมานั้นนะคะ โอกาสจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนที่โจมตีมาติดสถานะยั่วยุเนาะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามึนงงมันแข็งแกร่งเนาะ และไปใส่ให้กับตัวที่เราต้องการ protect นะคะ อย่างเช่นตัว damage หรือตัวที่เราไม่อยากให้นางตาย และไม่อยากให้ตัว damage เขามายุ่ง หรือว่าใครมายุ่งกับนางนะคะ การเลือกใส่โคตามะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่โอเคและลองมาจากจิโซเนาะ ความสามารถไม่ถูกโจมตีเหมือนกันนะคะ ก็คิดก็แล้วแต่นะคะว่าทุกคนจะทำอะไร ถ้าตัวนั้นมัน ช่องสี่มันต้องใส่แม่นยำอยู่แล้ว ก็ใส่ฮันกอนโคไปก็ไม่เสียหลายอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากนะคะมึนงงติดหนึ่ง turn เลยนะ เก๋มาก สามารถเอาไปแก้นางโกเซนได้ด้วยนะทุกคน เออ กระซิบกระซิบ ก็ดึงนักใส่ให้นางไปเลยนะคะ ตัวไหนที่โดนหมายหัว skill เยอะๆ อย่างนางดอกบัวนี่นะ ก็ถือว่าใส่ได้เลิศอยู่เหมือนกันฮันกอนโคนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ค่อยติด งงมาก งงไม่ไหว อ่ะ มาอันต่อไปนะคะ อ่า ปีศาจลูกเต๋านะคะ ก็คือไปนอนกองกองกับนางหมาไฟนะคะ ไอตัวนี้ <laughs> เพราะอะไร ตัวนี้มีความสามารถสองอย่างนะคะ เมื่อต้านสถานะจะโจมตีปกติสวนกลับใส่ผู้ใช้สถานะนั้น มาโดยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สร้างความเสียหายแรงขึ้นในตอนช็อตที่โต้กลับนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ จะเพิ่มแถบ turn ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากติดสถานะควบคุมในขณะที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในสถานะควบคุมเนาะ ประมาณนี้มั้ง ก็ทำไมถึงไปนอนตายกับหมาไฟ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ว่าการมาของ เอส พี ซูถีเนี่ย เออ ซูสี ซูสีล่ะ ซูฉีนะคะ เออ เทน ชูเทน เออ นั่นแหละ นะคะทุกคน ทำให้เราสวนกลับแล้ว damage มันน้อยหรือว่าไม่โดนเลยนะคะ เพราะว่านะจำ skill ไม่ได้ขอพูดเป็นสองอย่างละกันนะคะเผื่อผิด เออ นั่นแหละก็ทำให้พวกสวนกลับหรือว่าเคาน์เตอร์เนี่ยไร้ค่ามากนะคะ พูดเลย แต่ถ้าทุกคนจะใส่ไว้เร่ง turn ก็โอเคนะคะ ใช้ความสามารถที่สองอะไรแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ไปนอนนอนนอนกองกองกันกับหมาไฟเลยไปลูกนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็เอาไปใช้ในข่าวลับก็อาจจะโอเคก็ได้นะ อืม ไม่แน่ อ่ะ อันต่อไปนะคะ อันสุดท้ายแล้ว อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ นาง Yamabiko นะคะ เป็นมิตามะที่เมื่อต้านสถานะนะคะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ ด้วยนะ ที่จะสะท้อนสถานะผิดปกติกลับไปยังผู้ที่สร้างสถานะให้นะคะ สถานะที่สะท้อนนั้นจะติดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติเรา เราจะติดมึนแล้วเราต้านใช่ไหม คนที่เสกมึนเสร็จเราก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมึนแทนเรานะคะ ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหักล้าง อ่า ต้านสถานะเขาไหม แต่คิดว่าน่าจะติดไปเลยนะคะ เออ เลิศมาก แต่ว่ามันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หวังผล แต่ว่าถ้าต้านได้ก็โอนะคะ แต่ถ้าสะท้อนได้ก็ดีนะคะ ตัวที่น่าจะใส่ได้ก็คือ อ่า พระพุทธองค์นะคะ อะไรอ่ะ ตัว เอส อาร์ นั่นแหละค่ะ ที่นางมีพาสซีฟที่จะเพิ่มต้านขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เปอร์เซ็นต์ต้านมันสูงมากนะคะ ใส่ให้น้องนี้ก็ได้มั้ง น้องก้อน น้องก้อนสกปรกตัว อาร์ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคน ตัวนั้นก็สถานะเยอะเหมือนกันนะ ต้านสถานะเยอะเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สี่มิตมะในส่วนของต้านสถานะมีน้อยมากเลยเนาะ เพราะหลังๆ พวกป้องกันค่อนข้างน้อยนะ เกมนี้ใส่ส่วนใหญ่มิตามะมันก็ใช้ได้แค่ไม่กี่อันนะ ตัวนี้ก็เป็นมิตามะทางเลือกเนาะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ อี พี ห้า ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMA Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ และเจอกันใหม่ใน อี พี หก นะคะ อันยอง